สวัสดีครับ ผมนุ้ยแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคลับออนไลน์มีของเล่นใหม่ครับ กล่องบาลานซ์ไฟรถยนต์ หรือรถจักรยานยนต์นะครับ ส่วนรถยนต์ผมแนะนำให้ต่อขนาน สอง แถวแบบนี้นะครับ ในแต่ละแถวต่ออนุกรมนะครับ สองจุดเจ็ด โวลต์ หก ตัวอนุกรมได้ประมาณรับแรงดันไฟได้ สิบหก โวลต์นั่นเองครับ แต่ว่าค่าความจุอยู่ที่ ยี่สิบห้า ฟารัดในแต่ละตัวครับ ในส่วนหน่วยต่างๆ คุณผู้ชมไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ผมก็เหมือนของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานอยู่ช่วงหนึ่งเข้าไปอบรมนะครับ ผมชื่นชอบการประดิษฐ์สิ่งสิ่งของใช้เองเรียกว่า ดี ไอ วาย ดูคลิป YouTube แล้วหลายๆช่องก็บอกว่ามันใช้งานได้ แต่แนะนำให้มีฟิวส์นิดหนึ่งนะครับ ในส่วนตัวผมใช้เป็นสวิตช์ที่ตัดไฟที่ สิบห้า แอมป์นะครับ ถ้าไฟเกินมันจะเด้งปิดทันทีนะครับ อาจจะราคาแพงนิดนึง คุณผู้ชมก็สามารถใช้ฟิวส์ สิบ แอมป์ ฟิวส์รถธรรมดานะครับ แนะนำให้มีฟิวส์นะ ส่วนการเช็ค capacitor ครับ ผมใช้เป็นหม้อแปลง สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์ ขั้วบวกขั้วลบต้องเช็คดูให้ดีนะครับ mark ไว้อัดประจุเข้าไปใน capacitor ที่คุณต่ออนุกรมเรียบร้อยแล้ว สองจุดเจ็ด โวลต์ หก ตัว ตัวละ ยี่สิบห้า ฟารัด คือ super capacitor นั่นเองครับ ในส่วนราคาการสั่งซื้อต่างๆ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมจะแนะนำและแปะลิงก์ไว้ใน description คำบรรยายนะครับ คุณจะซื้อแถวบ้านราคาอาจจะถูกกว่า อัดประจุเพื่อเช็คดูว่ามีมีกระแสไหลผ่านหรือเปล่าแค่นั้นครับ ถ้ามันไหลผ่าน แรงดันไฟอาจเต็มที่ตัวนี้ก็คือ สิบสอง โวลต์ แต่ว่า capacitor หนึ่งแถวต่ออนุกรมกันนี้รับแรงดันได้ สิบหก โวลต์ ผมดูใน YouTube ที่เขาแนะนำคือช่วยทำให้กระแสให้มันเรียบให้มันนิ่งมากขึ้นนิดนึงนะครับ อาจจะเคยฟังอาจจะเคยได้ยินมันช่วยเพิ่มนู่นนั่นนี่ผมบอกผมไม่ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ผมจะใช้คือน่าจะถนอมแบตเตอรี่ได้ เพราะมันกรองกระแสมันจ่ายกระแสแรงดันไฟ เพราะเพราะโหลดหรือสิ่งที่มันดูดกินกระแสต่างๆ ในรถยนต์มันค่อนข้างจะเยอะไม่ว่าจะแอร์เครื่องเสียงเครื่องยนต์ต่างๆครับทำให้แบตเตอรี่ของเรามีการแกว่งไปแกว่งมา สิบสาม สิบสาม โวลต์ สิบสี่ ลดมา สิบสอง ฝั่งเขาแล้วก็มาเล่าต่อในส่วนวิธีการทำก็ประมาณนี้ซึ่งไม่ต้องโชว์การบัดกรีแล้วตอนการประกอบนะมันก็ไม่มีอะไรมากมาย หรือคุณจะใช้แผ่นปริ้นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็แล้วแต่ครับผมแต่ในส่วนตัวผมใช้แบบนี้ครับ กล่องก็หาจากที่ไหนก็ได้ครับ จะกล่องเล็กกล่องใหญ่ก็แล้วแต่ในส่วนตัวผมใช้กล่อง หนึ่ง ระบายอากาศ สอง ป้องกันการลัดวงจรต่างๆ คราวนี้มันทนความร้อนได้ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้า องศา สุดท้ายนะครับ อีกตัวหนึ่งคือหลอด แอล อี ดี ครับอ่ะนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ ด้านล่าง นะครับ ด้านล่าง อ่า ประมาณนี้นะครับ อัดแป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ แรงดันไฟของ ชุด capacitor ต่ออนุกรมหนึ่งแถวเนี่ยที่ สิบสอง โวลต์นะครับ เพราะว่าแหล่งจ่ายไฟมันได้แค่ สิบสอง นะ จากนั้นผมผมลองวัดตอนนี้มันคลายประจุเหลือแค่ ประมาณ แปด โวลต์นะครับ เพิ่มประจุค่อนข้างเร็วมากนะครับ ต่ออนุกรม หก ตัว โอเคครับ ในส่วนหลอด แอล อี ดี ก็ต่อเข้าสวิตช์ on off ถ้าคุณเลื่อนเปิดนะครับ หลอดก็จะติดสว่างแบบนี้นะครับ ก็ต่อเดินวงจรกันเอาเอง นะครับ ถ้าคุณปิดก็ให้มัน แอล อี ดี มันปิด ตามวงจรที่คุณวางแผนเอาไว้นะ ให้มันเกิน สิบห้า โวลต์นะครับ เพราะ แรงดันของรถ อย่างเช่นรถเก๋งรถกระบะ มันอาจจะอยู่ในช่วง สิบ สิบสอง โวลต์ถึง สิบหก โวลต์นะครับ เอาชัวร์ๆครับ ถ้า สองจุดเจ็ด โวลต์ จะกี่ไมจะกี่ฟารัดก็แล้วแต่ครับ ก็ต้อง หก ตัว นะครับ หก ตัว ห้า ตัวไม่แนะนำนะครับ ต้อง หก ตัว เอา หรืออีกกรณีหนึ่ง ซื้อที่มันมีค่า ยี่สิบห้า โวลต์หรือ ห้าสิบ โวลต์ แต่ผมไม่ผมไม่เข้าใจว่าทำไม จำนวนฟารัดมันมันมันได้น้อยนะครับ ยิ่งโวลต์สูงมากเท่าไหร่จำนวนฟารัดมันก็ยิ่งมันก็ยิ่งน้อยนะครับ ดังนั้น สองจุดเจ็ด โวลต์ใน super capacitor บางตัวสูงถึง ห้าร้อย ฟารัด แต่ต้องระวังดีๆนะครับ ราคาโคตรถูก สินค้ามาจากจีน แต่นี่สินค้าไทยนะครับ ผมเลือกใช้เป็น ยี่สิบห้า ฟารัด ราคาก็ถูกครับ นี่คือคลิปแรกในการแนะนำสำหรับคนที่ชอบงาน ดี ไอ วาย มีความรู้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ชื่นชอบ โอเค ช่วงต่อไปไปเจาะลึกวิธีการสั่งซื้อนะครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ